บ่แม่นบ่
อืม
เอาทาง
บ่เอาอลีตุภายนี่เนาะ
บ่ได้เอาแล้ว
บ่มักรีบ่ตัวผานี่เฮ็ดได้เนาะ
อ่าเราบ่เลยเราก็ว่าเว้าแห้งๆลดนะ
อืม
บ่ได้เอาบ่
ว่า
บ่ได้เอาค่ะอ่า
ได้เอาเออ
บ่
บ่ได้เอาก็บ่ได้เอา
เออบ่
ก็บ่ก็บ่เสียใจเนาะ
ตัดสินใจว่าตัวมีเนี่ยบ่เอา
ตัดสินใจแล้ว
ตัวพายเนี่ย
บ่ได้เอา เอาเท่ามีแหละยา
ฮ่า
บ่เอาช่องก็บ่ได้
บ่ได้
โอ้
วันนี้ก็ยังมาก็มาบ่ได้ตัดสินใจว่าบ่เอาแล้วบ่ให้มาก็มาคือกัน
โอ้ยังมาได้คือเก่า
แม่น
มาจังไดบางเทื่อมันมา มันมักว่าไปชูเจ้าชายเทนได้ซะ
อืม
ตัวมีสิบ่แฮวบ่
ชูยังโอ้ยบ่ได้ชูดอกคอยบ่ให้ชูชูได้วะ
เอาบ่ช่วยนะมันอยู่บ่ได้เนาะ
บ่ได้ก็ไล่มือเลยเนาะ
บางเทื่อเจ้านอนหลับขึ้นไปนอนนำเนาะ
โอ้ย
อืม
คันเราเราชูก็
โอ้ถึกพาได้บ่ได้หัก
ชูลงเออ
คอยบ่ได้หับเด้อถึกพาคนแท้ๆ
ทำไว้แล้ว ชูลงมา
ถึกผ้า
ถึก
พังเลยบ่
แท้ๆมันบ่
ก็ยา
บ่ย้านจำผาเนาะพ่อใหญ่
เฮ้ยสิญาติไม่ทัง
คอยตีเลยได้เออตีคนได้
อืม
ตายก็สิตายน้ำเจ้าสิญาติ
เด้อ
อ้อ
หยังเนาะ
เออ
เอ้า
บ่ได้
เจ้าบ่มาทิ่มเจ้าก็ยันเหม็นแล้วว่ะ
เอ้ยเอ้ย
อ้อตายก็ตายนำเจ้าพังแล้วเจ้า
ทำใต้เลยโลด
อืม
เว้าพังคักๆเออ
จริงเออจริงโลดโลด
หึ
ฮ่า
ใต้ก็ใต้เลย
อืมบ่จริงโลด
อืมตายก็ตายน้ำเจ้าเดี๋ยวคนมักเจ้า
คนมัก เออ
อืม
บ่
คนมักหากัน
ฮ่า
คอยบ่เอานะ
เอ้า
เออก็บ่เอาแล้วก็บ่เอาเนาะ
เจ้าคิดคักแล้วบ่
คิดคักแล้ว
ตัดสินใจคักแล้วบ่
ตัดสินใจคักแล้วมื้อนี้
มาจับมือหน่อยก็ตัดสินใจครับ
เออ จับยางไป
เอาจับจับให้มาแล้วมา
เออ
ตัดสินใจคักแล้วบ่
เออนะที่เป็นหยังมา
เออ
มาเปื้อนมาเปื้อนอะไรจับ
เออมือก็
ไป
โอ้ยโอ้
งามอยู่
จับมือก็จับบ่ได้
ยโอ้ยโอ้ย
มือก็งามอยู่นี่มันได้ฉลาด
ไปจับมือนะได้
อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ป้าเถอะพังเว้าเนี่ย
พ่อก็ให้พรเจ้าเนาะอาจจะหังที่มีเด้
เออตู้ผ้าหยอกตู้ผ้าหยอก
อให้เป็นเรือนจะหังได้
อ้าวตัวไฟอวยพรจ้ะ
มีผู้เบิ่งผู้แย่งก็ดีแหละเนอกคนเฮาเออ
โดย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 
บ่ให้เป็นหยังดอกบ่เป็นเครียดจะให้ดอก
โดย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 
ของในนี่ของธรรมชาติเนาะ
โอ้
แมน
แม่นว่าแน่นเราฮ้อนหันก็เราเอา
โดยโดยโดย
เฮาบ่มีเฮาก็ยาเบิ่งไปนั่นแหละ
โดย
เป็นแก่เป็นดองคือเก่า
แมน
อาจจะเป็นเมีย
แสดงว่าเป็นแก้วเป็นดองคือเก่าเนาะ
ก็คือเก่าหักแพง
แม่น
โดยโดย
คือเก่าเราบ่ได้คิดอะไรอ่านหยังดอก
โดยโดย
คนละคนสิเครียดในนั่นนี่บ่ได้นะมันบ่แม่น
อ๋อ
แสดงว่าบ่แม่นลูกผู้ชายเนาะ
อ๋อ
เครียดบ่ได้หยังดอก
คำเคลื่อนกูมือในวัยรุ่นเขาน่ะ
โดย
คือในบ้านที่นี่แหละก็ลูกหลานพวกนี้แหละผูกคอตายย้อนผู้สาวผู้สาวผู้สาวมีผัว
อืม
อ๋อ
น่ะผู้ชายมีกับผู้ชายพายก็จะเฮ็ดไปชั้นเลยนะ
อาจจะว่าดิ่งน้อยเนาะคำคือตู้พายนี่แห้งเก่ง
อืม
อ๋อ
เก่งไปได้
อกหักแต่น่ะเฮายังบ่บ่กล้านะหักเว้าได้ตอนน่ะ
อ๋อ
กูสิไปผูกคอตายในเฮือนกูในเฮือนเฮาสร้างน่ะ
อืม
หากว่าพอที่ซื้อสำเฮาน่ะพ่อแม่เลี้ยงมาสำนี้เนาะ
โดยโดย
เพิ่นจะได้เกิดมาสำนีเนาะมันใหญ่
เออพอจะได้เกิดมาเป็นคนอย่างนี้ครับเขาเจ้าเปิดเฮาก็ปล่อยไปโลด
เป็นเกิดเป็นคนเนาะ โดยโดยโดย
คนละคน
ขนาดว่าเลิกกันกับเมียกันยังไงเนาะ
ว้าย
เมียเด็กน้อยใช่เนาะมันใหญ่
บ่ได้ห่วงได้เนาะคนนั้นหมู่เปิดเลยอยู่ไปมันก็บ่เป็นผลได้
โดยโดยโดย
โดยโดยโดย
อันนี้กันเลยดิ ครูลูกหลานเพิ่นนี่ได้ยินข่าว
โดย
เพื่อนก็จะป้าให้ลูกหน้าก็จะป้าให้ลูกนี่ลูกหลานเพิ่น
โดยโดย
คำเฮานี่สิป้ายังลูกอยู่ในหัวโคยนี่แม่นบ่มันเบิ่งเฮาสิก่อนเฮาจะจะมอบให้มัน
บ่ได้ได้นะ
โดยโดย
อันนี้นี่แหละหากยังบ่มา
โห
เออ
โหทัน
ได้ยินข่าว
เออ
สิมอบให้เมียลูกเบิดหลุดใส่กระคายไปเถื่อนสิเป็นบ้าพะจังมันเลี้ยงเฮาสิก่อนเฮาจังเบิ่งมันเนาะลูกนั่นเถอะครับ
เอา ไป
มันบ่เบิ่งเฮาก็เสียใจแหละ แม่นแล้วตอนตอนจากป่านะหางมันบ่ได้จากป่าแล้วเมียจากป่าเฮาก็เบิ่งสิก่อน
เออเมียไว้
มันมูลเฮาเด้
อ๋อ
เมียมาอเมริกาอืม
นี่คือการคือคอยเนี่ย
ลาดนะไปกรุงเทพ
เท่าไหร่
ใช่
เข็มนหนึ่งคอยยังเอา
ลานเฮือนนี่
อืม
เอาเมียมาชื่ออะไร
สิบไร
แต่ว่าในนั่นเรื่องไปยิงค่ะ
อ่ะ
นี่คือกันแหละ
ไปได้อวยพรไม่ไม่ใช่เหี่ยวแล้วหรือเปล่าเจ้าฮะ
โอ้ยยังบ่ได้อวยพรบ่ได้ว่าทำนี้อย่างว่า
โอ
เอาวอตาล้วนเรือไม่ใช่เหี่ยวมันเป็นอะไร
้ อยากพากนะใด
ยาเลยว่าพญายเป็นยาเลย
เอออยากพากนะใด
อ้าวกะ
ว่าเล่นไปเล่นคือเก่า
กับตู้เฮาฮะ
กะมาอยู่ข้าพเจ้าชวนมากะมากับ
เออ
โดยโดยมาเล่นคือเก่าเนาะเพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้คอไว้เขาแต่มากันเฉยๆเนาะ
เป็นเวียกะมาผู้เดียวมากับหมู่ก็ได้ เออข้าจะมาแนวนี้นี่ต้องมากับหมู่เจ้าแต่ว่าท่านนั่นสิเข้าใจผิดเนาะ
โดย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  โดย
อืมแต่ว่าล้านน่ะทิมเฮาแล้ว
ทีมคักหรือว่าเจ้าฮะ
ก็ว่าทิมก็ไปทิมให้มาอยู่ประมาณสิให้แล้วอืม
มาเล่นได้แล้ววะ
มาเล่นได้ซื่อๆทางบ่เอาหนึ่งกระ
มาเล่นได้
บางเทื่อบางเทื่อพ่อใหญ่มีเว่ามามากมากเจ้าไปไปเอาผู้อื่นนะเจ้าชิบอกหักไปไปคิดหาจะตู้พายโอยหาบ่เห็นได้บ่นี่
ทิบ
อืม
เนาะ
โอ้ยหาดอกแล้ว
แม่นแหละทักทาย
เอา
มีก็ยาแล้ว
ทักทายสบายด
ฮ่า
เอา
ี
เห็นบ่
เอ็นบอกบอกบ่แน่ใจแล้วเขาว่ามากมากเนาะฮะนี่เฮาว่าพื้นเฮาว่าไว้กันไว้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ตู้พายมาหาสาวเหี่ยวมาหาเอื้อยเหี่ยวมื้อนี้
บางทีเขาว่าว่ามากมากเขาไปเอาผู้อื่นหั่นนี่จ้ะ
เอายาแล้ว
เจ้าสิไปอกหักบ่
บ่อกหัก
อืม
อันนี้เขาว่าจับป่าช่องมือจับป่าช่องตัวมันหลุดแล้วหลุดหมดช่องเนาะพ่อใหญ่
รถมาช้อง
อืม
เอออันนี้เจ้าต้องจับไปช่องโตก่อนแต่นี่
เอาอิง
อย่าว่าท้องว่าปฏิเสธ ปฏิเสธจะต้องจับช่องโต
อันนี้อิงตามเราได้ว่าได้ได้กับบ่กับแม่นอยู่แล้วเนาะก็เราเป็นบ่ตัดสินใจหากยาแล้ว
อ่า เอาตัดสินใจอยู่ทางลาวแต่ว่าทางผู้ชายให้บ่ตัดคักแล้วบ่บางทีว่าคือว่าอันอันนั้นคือว่าแมลงวันตายย้อนน้ำผึ้งเขาหมดแดงอะเนาะ
อืม
ว่า
คักแล้วเราอะคักแล้วคักแล้ว
มัวแต่เขายั่วจังซั่น
คักก็ได้เฮาละ
มาจับมือเถอะกับคักแล้ว
เอาบ่ได้มีแต่คักคักตัวมีว่าเจ้าบ่ช้ำตัวพายก็บ่จัก
จับแล้วนะมันบ่เปื่อยดอกมือฮะ
เอาละ
โอ้ยบ่หาย
นี่เข้านี่ก็เห็น
จับล้อครับธรรมะมาจับเลย
อ้าว
มันนี่
โปรดนะ
บอกว่าความลับกูว่า
อืม
พี่เลิกนะ
แค่จับไปสื่อเนาะจับสั่งจับลาจะเป็นภาษา
อืม มันจะเปื้อนบ่
อืม
เออตัว
บ่เปื้อนเนาะ
นั่นนะครับว่าอ้อขาดจัง
เอามาว่าว่าใช้ตู้พายด้วยป่ะเนี่ยเราสิเมื่อเราสิว่าจะสิว่าบอกจังไดเราให้เรามีผู้ใหม่ว่าหรือว่าให้ทาเจ้า
ให้เรามีผู้ไม้เอาผู้ไม้เสีย
หรือให้
เออ
มีเงินมีคำก็ให้โชคดีบ่ต้องทาก็ได้
ทาเจ้าบ่
ฮ่า
บ่
คอยหันช้ำนี้
เออเบิดแล้ว
เป็นจังได
อืมไม่ได้เอากันนึง
เบิดแล้ว
บ่ได้เอากันหนึ่งแม่นบ่
หักเดียวใจเดียว
อ่า
เออ
สิหักเดียวใจเดียว
หักว่า อืมหักเดียวจะเดียวละยา
เออ เออ
มาจับมือซะ
บ่ได้
เออ แสดงว่ามีผู้ใหม่และยาเนาะ
เออ
หักเดียวใจเดียว
ผู้เก่านี่
เออ
โอ้ยตู้พายเฮาน่ะสิอยู่แบบใดเนาะ
อินตามบ่ได้ให้เด้อแม่ประกอบเอ้ยให้เจ้า
อยู่แบบใดบัดนี้
อา
มีอายุวันละสุขะเนาะ
ได้ได้ได้
ให้ห่างให้มีได้กันกันจะฆ่าจะตีกันให้เลี้ยงให้เกลือ
เออ
อืมหักแพงกันเนาะ
กันเบิ่งกันเนาะ ฝากแทงกันได้
ได้ได้
อ๋อ
จะน้อยบอกโอ้ยในนั่นในนี่บ่ได้
เป็นหยัง
เอาแล้วก็เอา
อืม
เออ
เอา
คอยก็ชี้ชอยเขาเจ้าฮอด
โอ้ถือว่าหมดมีเนาะตู้
เออ
เบิดเบิดมี
โอ้
คำบ่ฮอดน่ะมาหานมาได้คนเฮาเนาะ
โดยโดยโดย
เออ
คำเป็นล่มเป็นตายน่ะบ่หาอะนะ
เป็นหยังบ่หานมา
โดย
บ่หานแล้วบ่ฮอดเนาะ
โลก
อืม
ฮอดคือกันแหละนักกันเลิกกันแล้วบ่ฮอด
ถ้าฮอดต้องมาช่วยงาน
บ่
ไป
ฮะ
คันสมมุติเอื้อยเหี่ยวเอาละวงมาเด้อัญเชิญมาพรละวงว่าสิมาบ่
มาแล้วของคนเพิ่นฮอดแล้วนะเพิ่นฮอดทั้งซอยทั้งพอดแล้วเนาะ
โอ้ เออ โอ้ยันว่าพรบ่ได้หั่นน่ะ
บ่ได้แน่น่ะบ่ได้ย่านบ่ได้หยังนะของ
โอ้
เราสิเลือกบ่เราแล้วก็อยู่ในมือ
มัน เออโถบ่ได้ย่านเรื่องนะแห้งม่วนแล้วเนาะ
ไม่ไหว บ่
ดีบ่ดีดึงไปสาวไปพอดมาอีกก็ได้แล้วว่า
ไปใส่กับบ่ลืมตัวนี้
เอ้า
นี่หาบอกนี่
บ่ลืมขอยก็บ่ได้ลงสติใดบ่กินได้แนวนี่ได้
เห็นบ่ บ้าน บ้านมันชุดนี่
อืม
เออ
ตอนไหนก็
เพิ่นมามาขากันเจ้าไปหาเงินหากรรมบ้านนั้นน่ะ
เราไม่ได้ลืมแล้วเรากินเหล้าก็ยังไม่ได้ลืมเจ้าใด
เป็นที่
บ่เลยสิ
แล้วก็กินเขาเป็นวิธีมีความบอกกับเจ้าคันบอกกินเหล้ามันจะอายเจ้า
บ่ลืมก็อย่า ลืมก็อย่า
สิลืมไปซังขอยบ่
ความบอก
บ่ลืมก็
ได้ลืมนะ
เนาะพะไย
อย่าลืมก็อย่า
เออ
กิน
เฮาบ่ได้ว่าอะไร
กินเพื่อเป็นวิธีเฉยๆเนี่ยเนาะไปหาแขกหาคนต้องกิน
เออ บ่ได้ได้ก็บ่นั่นแล้วก็ได้คน
เห็นบ่โอ้ยเฮามันยังไม่มีมีเงินอันนี้
เว้าได้ก็บ่แพ้แล้วดอกหักยาเฮาบ่ได้หายเนาะ
หาเงินหากรรมนี่ก็ เดือนนานเดือนนานจะมา
เราตัดสินใจคักแล้ว
เดือนใดเดือนใด
เดือน
เราว่าบ่
บางหันก็
สี่บ่
บ่เอาหนึ่งเฮานะ
เดือนใดเดือนนั้นเดือนนั้นเดือนนั้นบอก
นัดฉันแล้วไปหาเงิน
เราบ่เอาหนึ่ง
มันจะกองเออ
เราบ่ได้มักเราก็มีบ่จักคอยก็
เราจะเอาตุ้นนี้เราอะ
บ่มี
บ่ได้ฮู้คอยบ่ได้
อ๋
คันบ่มีก็ไป
ไปนำหลังลาว
อ
เที่ยวไปเที่ยวมา
คันเรา
เชื่อยังผู้ชายเฮาบ่อยากเชื่อผู้ชายนี่ใด
จะเชื่อผู้หญิง
เชื่อผู้หญิงก็บ่ได้เชื่อแล้วหมูเนาะ
บ่เจ้าเอาไผเจ้าเอาไผกับบ่ผู้ชาย
เรื่องผู้ชายนี่น้อยบ่ว่าใหญ่เฮาบ่ได้เชื่อกับเจ้า
โอ้แสดงว่าบ่เชื่อเนาะ
อืม บ่เชื่อ
เชื่อที่ใจเฮาเองนะ
เสร็จ
เออ
พ่อ
โอ
ลี
เออ้
เจ้าว่าไปกระทางไปเตะบักถนน
บ่เฮาบ่ได้เชื่อผู้ชายนี่มันตัวเป็น
ฮะ
เออ
บ่ตัว
ฉันผู้หญิงมันบ่บ่เป็นแม่ห้างย้อนผู้ชายเลยไป
ว่าผมได้ว่า ผมได้ว่า
สบายดี 19 คน
ผมได้ผมนั้น
โอ้ย
มา
สบายดี
ผู้หญิงตัวผู้ชายก็มีได้
อืม
เออ
ตัวก็พูดตัวคือข่อยนี่บ่เคยตัวจักเทื่อ
ผู้ชายก็คือกันแหล้วเนาะตัวกับผู้ตัวแหละ
อืม
แล้วก็มาเป็นเพื่อนจากคนแล้ว
ก็ลาวก็ตัวแล้วเนาะโอ๊ยบ่บ่เชื่อนางบัดนี้เฮาเป็นแม่ห้างหลายหลายเทื่อแล้ว
เอาไปตัวละ
แล้วเจ้า
เป็นน้ำ
เออ
บ่ตัวบ่
บ่เป็นน้ำไผ่เป็นน้ำข่อยบ่
เป็นน้ำผู้ชายบ่แม่นเป็นน้ำเจ้าดอกบ่
อืม
ฮะ
เส
ได้เอาเจ้าเขาสิเป็นว่าเนาะ
็ จบาดนี้ผู้ชายนี่เสร็จหมดเลยบาดนี้
ยังมีคนมา
เอาก็ข่อยบ่ตัวแล้ว
แล้วเจ้าบ่ได้ตัวบ่ตัวพายว่าสิเอาตัวพายให้ไปหาเงิน
เออ
อ้าวคงมีละไผว่าตัวเนาะเราว่ามีเงินมาแต่งบ่เห็นมาแต่งจากเทื่อเฮาก็หายแล้วว่า
เอ้า อ้าวเรายังหาเงินบ่ทันได้
ยังว่ายังบ่มี
นี่นะบ้า
ปีใด
กำลังหาเงินบ่ได้
เราว่าหาเงินหาคำเดี๋ยวก่อนเอา
เฮามีใหม่ละเฮาก็บ่เอาน้อง
เปลี่ยนชื่อนะ
หัน
มีมาแต่ใช้อีกนี่นี่กูจักเพิ่นมี
ชื่อเป็นชื่อ
เอา
ใหม่
ผู้บ่าวอันบ้านอันนั้นเด้
บ้านใดอีก
บ้านดงน้อยหั่นเด้ผู้บ่าว
อืม
การไลฟ์สด
เฮาแล้วน่ะ
อ่า
สิได้โจะสำนี้ก่อนเด
เล่าอ้อใส่เล่าอันนี้
้อทุกคนเด้อคลิป
เอา
เล่าว่าเฮามีเฮาบ่ได้มี
การไลฟ์สดคือสิได้โจะสำนี้ก่อนสบายดี
มีก็บ่จักเฮาบ่ฮู้บ่ได้ไปนำหลังบ้านกับบ้านชีวิไลเด้อ
บ่ เรื่องมีเนี่ยมันมันหูจัก แต่เจ้ามีข่อยยังหูจักเนาะ
บ่แม่นบ้านอยู่โฮมกัน
มา
แต่โฮมกันก็ยังเขาบ่บอก
บ่
อืมเขาโตหันหลายคนแล้วคอยหัน
ดงน้อยกับชีวิไลมันใกล้กันบ่ได้ยังหูจัก
อืม
ผู้ชายหันตัวหลายคนแล้วคอยหันเรือตายแล้ว
แล้วเจ้าบ่ตัวว่าผู้ชาย
บ่เคยตัวจะเถื่อ
อันนี้เราไปตัว
บ่เคยตัวจะได้ว่ามักตูพายไปไปเอามักตัวมีเอ้า
แม่แล้วนี่เราอันนั้น
ปันแมนแมนจังไดเอ้า
เออ ว่าว่าคนจริงไหม
เจ้าว่าว่าเจ้า
โอ้ยโอ้ยเนาะพ่อใหญ่
พังพัง พังพังเขาบอกเจ้าว่าว่าให้เจ้ามาหาเงิน
อืม
เออ
มีแล้วมาแต่งมาแต่งมาคอมาแต่ง
เออไป เออ
พ้นสุดท้ายเจ้าไปมักตัวมีเอ้าเจ้าบ่ตัวว่านี่
ประมาณ
เจ้าก็สิมา
เรา
บ่แมนจังได
อีกว่า
ก็เราตัวคอย
แล้วเจ้าว่าว่าคันเจ้าบ่มาคอคนจะไม่
ข่อยยังบ่ได้หย่าเนาะ
พ่อใหญ่
นะ
แล้วว่าจิไม่เจ้าตอนนั้นเจ้าฮู้ว่า
เอา
เออ
บัดนี้เจ้าไม่เราขึ้นเอ้า
เออ
ไม่ยังน้องคอยบ่ได้ตัวเคยไหน
เอ้า บ่ตัวจะได้จะ
บ่ไม้ก็จับมือมา
ได้บ่นะคอยสิได้ยังใหม่เนาะผู้หญิง
สัญญากันล่ะ
จับมือ
เนาะ
พ่อใหญ่
แล้วลง
ฮะ
โอ้ยเนาะ
สิเจ้าสัญญากันตอนนั้นมันว่า
เอ้ย นี่ชนะเนี่ยไปบ่จัก
ฮะ
สัญญานั่นนี่เอ้า
มาก็ตัดมือจ้ะนะ
เฮ้ย
พังพังจะว่าไปเหี่ยว
อืม
คันจะตัวเนี่ยคนจิไม่จะรถจะว่าจะจำได้ว่า
เออ
อาจจะได้ก็เราว่าในใหม่เลยเนาะ
จะว่าได้เอ้า
คอยคอยบ่ได้เว้าแนวใด
เอ้า
อืมเรารอด
เมียนี่คอยยังบ่มีเงินขอยว่าเนาะ
เอาโดยโดยโดย
เออ
ก็สิเอาซื่อๆจะสิเอาบ่บ่แลเพราะว่า
เออ
บ่ก็ไปหาสิก่อนเนาะ
แม่นโดยโดยโดย
ได้สิบจะพันสิพ่อบ่ขะดองเจ้า
น่ะ
เอ้ามาเลยจะว่าโอ้ยบ่มีเงินเลยยาซะหัน
อะ
บ่มีค่าให้
บ่
ยาเนาะ
ขอยบ่ได้
มันมี
โอ้ยบ่น้อง
ว่าขอยยังขอยยังบ่ได้ว่าอย่าขอยยังดำเนินอยู่เนาะ
บ่น้องคอยเมื่อยขาเมื่อยรอแล้วบ่ได้หยัง
เจ้าว่าว่าคันเจะตัวคนสิใหม่เนาะพ่อใหญ่เจ้าจำได้บ่ละวะฮะ
บ่ได้เงินบ่ได้คำ
เรื่องผู้ชายเจ้าว่าผู้ชายขอยนี่ยอมแล้วขอยหาบ่ได้เนาะ
อืม เออจนเขายอมนี่เขายังไม่ได้ยอมประตูยังไม่ได้ยอม
เออยังบ่ได้ยอมเลย
โอ้ยบ่ยอมก็บ่มีหยังบ่ได้นัง
มาแต่ปลูกอ้อยจะไปเอาตะเปออีกไปเก็บกาแฟ
อ่า
เออ
ไปก็ไปแล้วไป
ต่อเนี่ย
ตอนประจบมากันเขาวัวก็ห่าง
กุ้มครอบครัวลาว
อ่า
ฮะ
แล้วกุ้มก็โตลาวเราบ่ได้ให้คอยเนาะ
เราว่าออกมาแล้วจังว่าบ่เราว่าตัด
หัน
เออ
มาแล้วจังว่ากระยาแล้ว
เราว่ามานะคำอะไรเงินจะมาหาเงินหาคำเนาะ
โอ้ยเนาะ
อืม
เออ
เอาเลย
อันนี้ก็มาซอย
ก็ซอยแล้วหมูเนาะ
บ่
ไปจะบ่จักไป
ซอย
แม่น
มาเงินอยู่นั่น
ลงไปซอยหมดคืนเลยเจ้าอย่าเด้อ
จะเปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนใช่
เออลัง
อืม
ว่าความ
บ่ได้
บ่
จริง
เปลี่ยนกะอะไร
หน้ามือเป็นลังมือบ่
เออว่าความจริงไหม
บ่นัก
เปลี่ยนหยัง
อย่างนี้
มากระหลอก
แล้วก็เปลี่ยนคือกัน
ยิ่งกับใจ
โอ้ย
เราเปลี่ยนในใจเราจะ
ใบ
ก็ว่า
กลับไปหาเจ้าอยู่
เปลี่ยน
โอ้ตัว
ใบเปลี่ยน
ว่าอันนี้หากก็งงเงค่อยมีเพราะว่าเขาบ่เอาเนาะ
ว่าความจริงโลดเหรอ
มีผู้บ่าวแล้วบ่เอาหนึงแม่นบ่
บ่
เจ้าหันเปลี่ยนใจบ่แม่นเราเปลี่ยน
เออ
บ่ได้เปลี่ยน
ใจ เจ้าหันนอกใจเราก่อนนอกไปไหน
เจ้าก็เราก็
เอ้ย
เออ
หาเงินเด้ แต่หึงหงๆพุ่น
เอามันหาเงินบ่ดันได้
มาจิมหาด
อืม
วันที่หาง่ายคือหายานางเนาะ
ยังว่า บ่หนึ่ง
อืมได้จะบอกว่าเฮายัง
เสียลมแล้วบ่เอาเนาะ
เสียลมณ์บ่
เยอะก่อนของ
บ่
โอ้บ่แม่นอารมณ์เสียบ่
ไปหาเออไปหากันมาว่า
มา
คนมีใหม่นะเว้าได้ๆก็บ่แพ้กับเจ้าแล้วหักกะยา
เจ็ดบาทนี่เสียลมณ์แล้วล่ะว่ะเออ
ถ้าเขาว่ายาละยาโลดผู้ชายเขาบ่มัก
โอ้ ถือ
ยาก็ขอจับมือหน่อยยา
เออ
บ่นะ
ถือผิดคำสัญญาแล้วบ่เอาแม่นบ่
เออ
อย่าเออ
ว่า
โอ
ความจ้ริง
เจ็ด
ความจริง
ผิดแล้วก็
บาทนี่
ดีกว่า
บ่ได้น้องเฮา
เออ
บ่ได้เลยก็บ่ได้แล้วเนาะก็ยาแล้วยาแล้ว
โอ้ โอ้ตู้เฮานี่หมดหมดทางแล้วมื้อนี้เนาะแสดงว่าเออ
เมื่อชาติ
ทางสิไปนะ
สิเอาชาติสิมาเด้อ
เออเอาชาติสิมาแม่นบ่
ชาติที่มาก็แห้งบ่ได้
ฮะ
จักบ่บ่ได้เกิดเด้
คำประชาเอาเลยฮะบ่ไปไกลเนี่ยบ้านนี้รักง่ายหมู
ฮะฟังรู้ผู้ใหญ่
เจ้าให้ก็แตก
เฮ้ย
อ้อย
แม่นความเจ้าเนี่ย
เออว่าความจริงรู้
โอ้
เชื่อว่าจักเชื่อเลยไปเถอะนั่น
นั่นน่ะ
ฮัตตลกว่าคำไปเงินมาล่ะพระเจ้าไปหาเรื่องเงินคำแล้วไปแตงไป
อืม
บ่นางไม่อยากบอกนางแล้วอยากมาแต่งผู้ใดก็มาแต่งเฮาบ่
นะ แล้วเขาโอทนันนี่
อ่า
ได้
เออ
บ่ได้งอนางบ่ได้
เอาบักเก่งขันเอานี่
เออ
บ่ได้เกาะเกี่ยวนางฮัก
เห็นบ่
เออ
เฮาคันเราอยากมาก็มามาลิ้นหมละมวน
โอ้
ใครกงปากกับช่อง
ซื่อๆเนาะ
แสดงแสดงว่าบ่เอาตัดตัดขาดเลยเนาะ
ร้าย
เออบ่เอาเนาะ
อันนี้ ทางไหน้
โอ
ขาดไปได้แต่ว่าคอ
แค่ยานไหน
เป็นแน่ดองอะตะดองก็แล้วแต่เด้อ
จับมือก็บ่ได้เห็นบ่
เออ
เห็นบ่
ฮะ
กับขาดลิ้คอจับในมือน่ะ
บ่มีบ่มี
บ่นะ จำไม่ยัง
บ่มีมันคล่องแล้ว
คลำ
อาจับให้มันขาดสิคลำมันคลำก็เราพังแล้ววะ
บ่ คอยบ่เคยจำเข้าไปไปเลยผู้ชายฮะ
เออ
อ๋อก็จับสั่งจับล่าแล้วว่าเนาะ
เขาตัดก็ตัดเลยได้
เออ ใครจับมือจังหน่อยก็บ่ได้ก็โพดโพเนาะ
เออ สั่งล่ากันแล้วก็ยาสิเป็นไปทางมันบ่เปื่อยดอก
จับอะไร นี่จับถ้วยนี่ก็ได้
เอาเลย
จับตัว
มันจับและช่วยเนาะ
จับสั่งจับลาบ่
เออจับสั่งจับลา
จับเลย
จับช่างจับลาผู้บ่าว
อ๋อ
โตก็บ่เคยจับข่อยนะ
มาโตะมาจับได้
บ่ข่อยบ่ให้จับผู้อื่นบ่จัก
ไผ
ผู้อื่นก็ได้บ่ได้จับมือข่อย
โอ้ย จับกับไผจะเห็นบอก
นี่จับถ้วยต่างนี่บ่จับโลด
บ่ได้มาจับได้ตังมาจับคนนะ
บ่นะ
มือกับ
ไปบ่ได้
จับมาจับเดี๋ยวให้เบิ่งเลยนี่
มืองามครับ
อย่านะ
เออ
โอ๊ย
โอ้ย
มือก็ไม่ได้ขี้ไล่ว่าใดนี่เห็นว่าเขา
เออ
บ่ขี้ลายหน่อยบ่ค่อย
โอ้เฮ็ดเฮ็ดอะไรกับผู้สาวบ่มักละบาดนี้เนาะ
โอ้ยจับบ่มักแต่ว่าเฮ็ดอะไร
อ้า
เฮ็ดเมื่อไป
แล้วก็ยา
โธ่
เจ้ามัก
ดอก
ได้มาไกลเรื่องนี้เริ่ม
สุดเลยบาดนี้
มาโลดมาเป็นหยังเชื่อพ่อใหญ่
ไปไกลลงไป เวียนนั่งนี่
บ่พ่อใหญ่จับมือก็บ่ให้จับ
อืม
เฮ็ดอะไรบัดเนี่ย
บ่จักพอได้นั่งชาติ
ปอบ่ต้องได้จัดบ่พ่อใหญ่เหี่ยว
ชาตินี่แล้วยังทิ่มลงมาใส่ลูกกิน
เจ้าชัญญากับเราตอนนั้นว่าไปหาเงิน
บ่แม่นทิมขอโทษเขาก็
เออ
เอ้า
บ่ได้ทิมใช่ดอกขอยเอาลงพาวแล้วขอยเอาลง
แล้วช่างมาช่างทิ่มเป๊ะชาติก็ได้มา
อาจารย์พาวอย่าปูเนาะก็ทิมแล้วว่า
เมื่อกี้นี้ว่าโยนพระให้
เออ
อ่า
ปอ
ทิ่มโลดในชาติจะเป็นช่างยังวะ
บ่ได้ทิมทิมชื่อทิมยานจะพาวอย่าปูจ้าถูเนาะ
ช่างกะยาดอกเนาะตู้นี่ไม่ได้ช่างดอก
ปอ
โอ้ย
ได้ก็ได้สมหวังให้ให้ได้ให้มีให้เบิ่งให้แย่งกันเนาะ
เออ
เนาะ
อืมบ่ได้ว่าว่าได้นั่นนี่บ่ได้เฮาบ่อิจฉาไปได้
อ้าว คันใดก็ให้ดีใดก็ดีเนาะ
เออคะแนนเออคะแนน
เออ
คะแนนเอาผู้ใดก็ให้เอาเป็นเฮือนเป็นชานบ่พ่อใหญ่
ดี ให้เป็นเงินเป็นชานแหล้วเนาะอืม
เออเอาแล้วก็เป็นเฮือนแล้วบ่จักเลยเด้อเอาตอนหนาเนาะก็บ่เคยเป็นเฮือน
เออตัวเออตัวนั้นก็อ่านบ่เห็นแล้วก็ยาเพื่อนแล้วเนาะของแนนเราอยู่หัน
บ่
อืม
แต่ว่าแนนศิวไลบ่มีแล้ว
เออ
อิงตามมันใส่แนนนั่นอยู่ไกลบ่ได้ก็งูหากันนะ
อืม
เจ้าแล้วคำบ่เป็นเฮือนมาห้างกับตู้พายฉลับน้ำลังกันนี่เลยเจ้าแล้ว
แล้ว
ว่าถึกใจเลยเนาะ
ฮ่าถึงแล้วเนาะพ่อเฒ่า
แม่นแหละเนาะ
เออ
เออ เออ
สำหรับอะไรเนาะ
เออ
ไม่ได้เลย
ได้เลย
เป็นไม่ห้างก็บ่เอาอีก
บ่เอาผู้ชายโตเลยเจ็บใจเฮาหันบ่ได้
เออ ถือว่าถือว่าบ่ได้เนาะ
บ่ได้
แมัน
เออ
ใจ
มันวิทย์กับพอดีน่ะมัน
ทางไหน
เออ
บ่เอาเลยผัวฮะ
เลย
เออ
วิทย์กับตู้มีน่ะบ่เอาเลยอีก
บ่เอาอีก
อ้าว
แล้วค่ะ
เออ
จักแล้วพอใหม่มาเนาะ
ผู้ใหม่นะที่เสียอาสาลำลังบักมีจังว่า
เออ เออ
เออจักแล้วนะคันอันทมีบ่เอาเขาก็เอาผู้อื่นเลยเนาะ
เฮ็ดบาทนี่เออ
เออ
บินทางใดก็
อืม
มุมมุมปักเอิงเนาะจับบินรถแมงเมานี่เราตกปุ๊บ
เออ
ฟังแหน่
ขำนะ